วันนี้ไทรอัมต้องการทดสอบบรา Triumph ทรี ดี ผู้หญิงสองคนในนี้มีหน้าอกใหญ่เกินมาตรฐานหญิงไทย แต่มีหนึ่งคนที่เธอหน้าอกไม่ใหญ่ แต่เธอใส่ไทรอัมเรามาดูกันว่าคนไหน คำตอบที่ถูกต้องคือ
สามสิบสี่ ซี ค่ะ สามสิบสี่ ซี ค่ะ สามสิบสอง เอ ค่ะ
อือหือเนียนอะเด้งอย่างเป็นธรรมชาติ Triumph ทรี ดี ดัน เด้ง ดี
สาวๆ คะ ดันให้ดี ต้องดันให้เด้งนะคะ